ถ้าเสริมหน้าอกมาแล้วจะตรวจติดตามยังไงต่อ อ๋อเจอคำถามนี้มานะคะ แยกเป็น สอง ประเด็นนะคะ หนึ่ง ก็คือตรวจเพื่อหาว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากซิลิโคนหรือเปล่า เช่นซิลิโคนแตก ซิลิโคนรั่ว หรือว่า สอง คือตรวจคัดกรองเพื่อหามะเร็งเต้านมค่ะ ประเด็นแรกนะคะ ตรวจเพื่อหาภาวะแทรกซ้อนของซิลิโคนค่ะ ตาม เอฟ ดี เอ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เขาแนะนำว่าให้ตรวจอัลตราซาวด์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เต้านม ที่ประมาณ ห้าถึงหก ปีหลังผ่าตัดค่ะ และหลังจากนั้นให้ตรวจทุก สองถึงสาม ปีค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะ แนะนำให้ทำแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ที่อายุ สี่สิบ ปีค่ะ นั่นแปลว่าถ้าใครที่อายุไม่ถึง สี่สิบ ปีนะคะ ให้ตรวจอัลตราซาวด์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เต้านมที่ ห้าถึงหก ปีหลังจากที่เริ่มผ่าตัดเต้านมไปค่ะ แต่ถ้าใครอายุเกิน สี่สิบ แล้วนะคะจำเป็นต้องตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมอยู่แล้ว แนะนำให้ทำแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ปีละหนึ่งครั้ง ก็สามารถดูซิลิโคนไปได้ด้วยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ การเช็คซิลิโคนที่ดีที่สุดค่ะ แม่นยำที่สุดเนี่ยคือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ แต่ข้อเสียของ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ก็คือหาที่ทำยากแล้วก็ใช้เวลาทำนานและยุ่งยากค่ะ ทางนี้อัลตราซาวด์พอที่จะดูภาวะแทรกซ้อนจากซิลิโคนแทนได้ค่ะ